สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำชิ้นส่วน เกนคอหมุนจักรยานนะครับ ก็ เนื่องจากเพิ่งรู้นะครับว่า ไม่กำหนดระยะเวลาในการทำคลิปนะครับ ก็เพราะฉะนั้น เราจะไปกันอย่าง เร็วๆเลยแล้วกันนะครับสำหรับชิ้นนี้ เพราะว่า ค่อนข้างง่ายไม่ค่อยมี detail อะไรเลยนะครับ ก็ เริ่มต้น new document เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ไปที่ sketch ก่อนนะครับ ให้สเก็ตวงกลมนะครับ สองวงซ้อนกันนะครับ โดยให้มีขนาด ยี่สิบหก องศา อ๋อ พูดผิดครับ ยี่สิบ มิล diameter ยี่สิบหก มิลกับ สิบ มิลนะครับ ก็ เอาเลยครับ วงกลมง่ายๆ โอ้ อันนี้ให้ใช้ top plane นะครับ แล้วก็ วงกลมง่ายๆ โอเค วงกลมอยู่ไหน Circle นะครับ กดที่เริ่มที่จุด Origin นะครับ สร้างออกมาสอง สองอันเลยนะครับ ก็ ค่อยเปลี่ยนเป็น Smart Dimension แล้วก็ ค่อยกำหนดขนาดทีเดียวนะครับ ให้มีขนาด ตามที่บอกไปนะครับ คือ ยี่สิบหก กับ สิบ อ่ะ กำหนด ผิดอันไปแล้วนะครับ หืม โอเค เป็น สิบ นะครับ แล้วก็ เลื่อนมันลงมา ส่วนด้านนอกให้มันเป็น ยี่สิบหก นะครับ อยู่ตรงไหน โอเค ยี่สิบหก ครับ เสร็จเรียบร้อยก็ จัดรูปมันหน่อยนะครับ เอ้า พอจะเร็วคอมก็ช้า เป็นงั้นไป โอเค จากนั้นนะครับ ฟีเจอร์ extrude ได้เลยนะครับ แล้วก็ อ่า หน้าต่างเละหมด โอเค เดี๋ยว กำหนดหน้าต่าง อ่า เปลี่ยน ความยาวมันนะครับ ห้าสิบ มิล โอเค ติ๊กถูกเลยนะครับ ไม่มี มันไม่มีอะไร แล้วก็ ใช้ เอ่อ เราจะต้องทำการลบคมนะครับ แต่ว่าการลบคมนี้เป็นการลบคมแบบ ผิวตรงนะครับ ไม่เป็น ไม่ได้เป็นรัศมีโค้งนะครับ ก็เพราะฉะนั้น เราใช้การลบคมด้วยคำสั่ง เอ่อ เราต้องเลือกพื้นที่ต้องที่ต้องการลบคมก่อนนะครับ โอเค แล้วเราค่อยใช้คำสั่ง chamfer นะครับ ในการลบคม โดย กำหนดให้มี ขนาดแค่ สอง มิลพอนะครับ โอเค มุม สี่สิบห้า องศาถูกแล้วนะครับ แล้วก็ติ๊กถูก โอเค เราก็เสร็จ ตรง ส่วนของแกนคอหมุนจักรยานแล้วนะครับ ก็ทำการเซฟได้เลยครับ ทีนี้ไม่มีอะไรนะครับ เซฟแอดนะครับ แล้วก็ ข้อมูล แกนคอหมุนจักรยานนะครับ โอเค กดเซฟนะครับ เรียบร้อย เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ